ขอนบินพี่น้อง เห็ดบดนะครับ เห็ดบดเด้อพี่น้องมาเก็บเห็ดบดนำกันเด้อครับ ขอนบินนะครับ ขอนกำลังจะบินนะครับ ขอนกำลังจะบิน นะครับ นะครับ ขอนกำลังจะบิน ขอนกำลังจะบินเด้อ เห็ดบดครับเห็ดบด เก็บเห็ดบดนำกันเด้อครับขอนกำลังจะบิน สุดยอดนะครับ ขอนกำลังจะบิน ขอนกำลังจะบินนะครับ เก็บเห็ดบดนำกันเด้อพี่น้องเด้อ เป็นเอาครับ คักขนาดเลยครับพี่น้อง ครับเจอกันคลิปหน้าครับ